Hello. Next series, low. Hello. This relay has not ended. Malfunction 5.31.
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรดีแล้วสู้เต็มที่แล้ว
แก้ตัวใหม่ได้แก้ตัว
สู้หน่อย
เย้ เสียใจด้วยก่อน พร้อมแล้วค่อยพูดพร้อมแล้ว
จะพอไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
ก็ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
เป็นเพราะอะไร
คงมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างค่ะ แต่คือณตอนนั้นคือยิงไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ก็เดี๋ยวมีแข่งที่ โปแลนด์ค่ะมาโลก ปีหน้าเดือนหน้าค่ะ ก็ อันนี้คงกลับไปพักผ่อนนะคะ คงไม่ได้คิดจะพัฒนาอะไรอะไรค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์นะคะ ขอโทษที่ ทำไม่ได้ค่ะ
โอเคพอแล้วครับ
มากครับ ดีแล้วสู้ๆต่อ
อ่า
เอาใหม่สู้ๆเราระดับโอลิมปิกแล้ว
Unload.
ดูไม่ได้พี่หนึ่ง
ตามไปไหนอะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
Attention. Unload. This relay has ended. Don't remove the pistols until the range officer check them for safety. The following athletes
เรียนละค่ะ วันนี้ถือว่าคะแนนเกินคาดค่ะ เพราะปกติเวลาหนูจะยิงประเภท2-2เนี่ยค่ะ คะแนนหนูจะไม่สูงขนาดนี้ แต่ว่ามันมีชุดแรกของทุกซีรีส์อะค่ะ จะตื่นเต้น มันเหมือนเป็นแบบพอ sighting ปุ๊บจะเริ่มชุดแรกจะตื่นเต้นค่ะ แต่พอ ยิงเสร็จปุ๊บก็เคลียร์สมองเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ค่ะ
ประสบการณ์ครั้งนี้มันสอนอะไรเราบ้าง
สอนอะไรเราบ้างเหรอคะประสบการณ์ครั้งนี้ก็สอนเยอะเลยค่ะสอนให้รู้ว่าเหมือนกับว่า เราต้องกลับไปซ้อมเยอะๆแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองเยอะที่สำคัญคือเราขาดโค้ชอะค่ะเราไม่มีโค้ชที่มากับเราด้วยครั้งนี้โค้ชที่อยู่กับหนูก็จะเป็นโค้ชปืนยาวอะค่ะ ก็เวลา มีปัญหาอะไรเงี้ยออกไปปรึกษาเขาเขาก็แค่ให้กำลังใจแต่ไม่สามารถบอกเรื่องเทคนิคอะไรได้แต่ว่าถ้ามีโค้ชปืนสั้นเนี้ยเขาก็ยังจะแก้เทคนิคให้เราได้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนมาครั้งนี้คือคิดเองแก้ปัญหาเองบางครั้งแก้ไม่ได้ก็โทรหาพ่อเพราะคุณพ่อเป็นโค้ชที่นั่นใช่ไหมคะก็โทรหาพ่อให้พ่อช่วยแก้ปัญหาแต่ว่าวันนี้ถือว่า มันคลายความกดดันจากที่ยิงอัดลมไว้อะค่ะมันก็เลยไม่มีอะไรเครียดแล้วก็ ยิงไปตาม feel อะค่ะมันก็เลยออกมาคะแนนเป็นที่น่าพอใจอะค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
12
575ค่ะ
เอาแต่ไม่ต้องรออีกชุดหนึ่งด้วย